สวัสดีค่ะ คนชาวราศีเมถุนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Trixie Oracle กับติวติวเตอร์นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงความรักประจำเดือนกรกฎาคม 2564 กันนั่นเองในเรื่องของดวงความรักนะคะ ติวจะแบ่งออกเป็น 3 ประเภทนะคะ คือคนโสดนะคะ คนมีคนคุยนะคะ แล้วก็คนมีคู่นั่นเองนะคะ เรามาเริ่มกันที่คนโสดชาวราศีเมถุนกันก่อนเลยนะคะสำหรับคนโสดชาวราศีเมถุนเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์แรงนะคะ มีคนเข้ามาชอบคุณนะคะ อยู่เฉยๆก็มีคนเข้ามาชอบคุณนะคะ มีความเป็นไปได้ว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างถูกใจคุณมากๆนะคะ ค่อนข้างถูกใจคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นลักษณะของการที่มีความเป็นไปได้ว่าจะมีคนเข้ามามากกว่า1คนนะคะ มีคนเข้ามามากกว่า1คน ซึ่งถามว่าคุณตัดสินใจจะเลือกใครหรือยัง คุณก็ยังพร้อมที่จะดูๆไปเรื่อยๆ ก็ยังแบบว่ายังไม่รีบร้อนนะคะ ก็เป็นลักษณะของการที่อยากดูไปเรื่อยๆค่อยๆค่อยๆจีบ ค่อยๆคุยนะคะ ค่อยๆดูๆกันไปนะคะ ก็เป็นลักษณะนี้อยู่นะคะ ก็คุณค่อนข้างอยากได้คนที่จริงจังแล้วก็คบกันระยะยาวนะคะ อยากได้คนที่จริงจังแล้วก็คบกันระยะยาวทีเดียวนะคะ คุณก็เลยอยากที่จะใช้เวลาดูๆกันอยู่นะคะ เพราะว่าคุณก็คงแบบไม่อยากที่จะแบบเล่นๆอะไรเท่าไหร่นะคะ ก็อยากที่จะได้คนที่คบกันแล้วคุยกันรู้เรื่องใช้ชีวิตด้วยกันได้นะคะ ก็เป็นลักษณะนี้นะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูคนมีคนคุยกันบ้างนะคะ คนมีคนคุย ขอดูหน่อย คนมีคนคุยนะคะ ช่วงนี้ระวังคนคุยของคุณจะโกรธนะคะ มีเรื่องของการโกรธหรือว่ามีการเคืองหรือว่ามีการน้อยใจอะไรเกิดขึ้นนะคะ มีเรื่องที่เขาไม่สบายใจแล้วเขาก็เลยบอกว่ามีปฏิกิริยาที่แปลกไปนะคะ มีปฏิกิริยาที่รู้สึกว่าคุณรู้สึกว่าเขาเปลี่ยนไปนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของการที่งอนหรือว่าโกรธอะไรบางอย่างนะคะ น่าจะเป็นลักษณะของการที่เขาคิดว่าคุณเนี่ยน่าจะมีคนอื่นเข้ามานะคะ เขาก็เลยรู้สึกไม่พอใจนะคะ ก็เขาก็น่าจะเป็นเรื่องของความหึงหวงนะคะ ว่ามีคนเข้ามายุ่งกับคุณ มีคนเข้ามาใกล้ชิดคุณนั่นเองนะคะ ก็เป็นลักษณะของการที่หึงหวงนั่นแหละนะคะ ก็จริงๆเขาก็คงรู้สึกกับคุณเยอะแหละนะคะ ไม่งั้นเขาก็คงไม่หึงหวงนะคะ ก็มีการหันหลังให้กันนะคะ แต่ถามว่าหันหลังเลยไหม ไม่นะคะ ก็ดูตรงนี้ก็จะเห็นว่าฮอนเนี่ยมันยังหันหน้า คือเขาก็ทำเป็นเหมือนไม่สนใจ แต่จริงๆก็อยากให้สนใจแหละนะคะ ก็อยากให้สนใจนะคะ ก็เรียกร้องความสนใจนิดหน่อยนะคะ ก็อยากแบบเธอแบบฉันไม่สนใจแล้วนะ แต่จริงๆคือก็ง้อฉันสิ ง้อฉันสิ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นอารมณ์ประมาณแบบอยากให้ง้อ อยากให้ มีลักษณะของการที่สนใจกันบ้างมากกว่านี้นั่นเองนะคะเขาก็ยังมีความรู้สึกดีๆกับเรื่องราวเก่าๆนั่นเองนะคะเขาก็ยังรู้สึกดีๆนะคะแล้วก็ คือคนคุยของคุณเนี่ยอาจจะเป็นในลักษณะของการที่เขามีลักษณะของการที่มีคนคุยเยอะ นะคะแต่ว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ พิเศษอะพิเศษที่สุดในบรรดาคนที่เขาคุยอะเขาก็เลยไม่อยากเสียคุณไปนะคะเป็นลักษณะนี้นะคะก็เป็นลักษณะที่ชอบคุณมากแต่ว่าก็ยังไม่แสดงออกมากเท่าไหร่แต่ก็ไม่อยากเสียคุณไปก็เลยมีการง้องอนกันเกิดขึ้นนะคะเพราะว่าไม่อยากให้คุณไปยุ่งกับคนอื่นนั่นเองนะคะแต่ว่าเขาก็อาจจะมีคนคุยอยู่บ้างนะคะแต่ว่าคุณก็เป็นตัวเลือกที่เบอร์หนึ่งอะเรียกงี้ดีกว่าคุณเป็นเบอร์หนึ่งของเขานะคะโอเคทีนี้เรามาดูคนมีคู่สำหรับคนเมถุนกันบ้างนะคะ คนมีคู่ โอเค คนมีคู่นะคะ ช่วงนี้ถือว่ามีลักษณะของการที่ปรับตัวเข้าหากันได้ดี คุยกันรู้เรื่องนะคะ ไม่ค่อยมีเหตุทะเลาะกันนะคะ สามารถคุยกันได้ดีนะคะ แล้วก็มีลักษณะของการที่เป็นตัวของตัวเอง ต่างฝ่ายต่างเป็นตัวของตัวเอง อยากคุยอะไร อยากพูดอะไรก็ไม่ต้องระมัดระวังนะคะ เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ต่างฝ่ายต่างก็สบายใจนั่นเองนะคะ มีลักษณะของการที่ช่วงนี้จะเป็นลักษณะของการอ้อล้อกันด้วยนะคะ มีการอ้อล้อ มีการหยอกล้อ มีการจีบกันใหม่ มีลักษณะของการที่คือความรักสดใสอะนะคะสำหรับคนมีคู่ความรักค่อนข้างสดใสเลยนะคะดีนะคะค่อนข้างไม่มีปัญหาอะไรนะคะต่างฝ่ายต่างให้ความสำคัญกันและกันมากขึ้นนะคะก็มีการคิดถึงกันมากขึ้นให้ความสำคัญกันมากขึ้นนั่นเองนะคะแล้วก็มีความเป็นไปได้ว่าอยู่ด้วยกันแล้วก็ชวนกันพัฒนาแล้วก็อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือทั้งสองฝ่ายพยายามปรับตัวเพื่อกันและกันด้วยค่ะ